ข่าวดีสำหรับชาวพะเยา พระเจ้าตองพุทธรูปอายุกว่า 900 ปีที่เคยประดิษฐานณวัดปิงเมือง อำเภอจุน จังหวัดพะเยา ถูกขโมยไปเมื่อ 36 ปีก่อน วันนี้ได้อัญเชิญกลับไทยได้สำเร็จแล้วครับ หลังจากที่พลเมืองดีแจ้งเบาะแสพบอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ พระเจ้าตองหรือหลวงพ่อลอ เป็นผู้รูปสำคัญของจังหวัดพะเยา ประดิษฐานณวัดศรีปิงเมือง บ้านเวียงลอตำบลลออำเภอจุนจังหวัดพะเยา หน้าตักกว้าง 78 เซนติเมตร สูง 110 เซนติเมตร เป็นผู้รูปศิลปะล้านนา ที่ได้รับอิทธิพลศิลปะสุโขทัย ซึ่งเป็นที่นิยมสร้างในช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 ซึ่งถูกโจรกรรมไปเมื่อปี 2529 จนกระทั่งเดือนสิงหาคม 2567 กรมศิลปากรได้รับการประสานว่าพบพระรูป ที่สถานประมูลโบราณวัตถุในยุโรปสวิตเซอร์แลนด์ ก็ได้พิสูจน์ข้อมูลหลักฐานต่างๆ ตรงกับศิลปะ ซึ่งเป็นแบบฉบับล้านนาของไทยเรา ได้มีการส่งมอบพระรูปพระเจ้าตองคืนไทย หลังจากถูกโจรกรรมไปเมื่อ 36 ปีก่อน เมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมา และขณะนี้ได้อัญเชิญพุทธรูปสู่ที่ประดิษฐานดั้งเดิม ที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยา ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับสำหรับชาวพะเยาทุกคน ที่วัตถุ โบราณของเราที่ได้ถูกโจรกรรมไปได้กลับคืนมา ขอให้เป็นมิ่งขวัญของชาวพะเยาทุกคนครับท่าน พระเจ้าตอง ถึงแม้หลังจากที่ถูกโจรกรรมไปจะถูกลอกสีและตัดฐานทำให้พระพุทธรูปเตี้ยลงกว่าเดิม แต่ศิลปะโดยรวมก็ยังอยู่ครบถ้วน ก็ยังไงเราก็ได้กลับคืนมาครับ หลังจากที่หายไป 36 ปี ก็ขอให้เป็นผู้รูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวพะเยาต่อไป วันนี้ก็ได้อัญเชิญสู่ณวัดศรีปิงเมือง ตำบลเวียงลอ อำเภอจุน จังหวัดพะเยาดั้งเดิมครับท่าน
เธอแบบบริดังมาแล้วเนอะ ข้างหลังก็มีร้านนะครับ
ใจเย็นๆนะครับ
และ ระวังนะครับระวังระวังระวัง
ใจเย็นๆเนอร์คงมีหยางคนหายคน
ข้างหลังก็มีร้านเด้อครับเด้อ
หลังนะครับ ขอ หมอทานนะครับหมอทาน กับคุณผ้าทองดอกไม้ขันห้าโมทา หมอทานนั่งลงเนอร์ภาวนาสิ่งดีๆเนอร์องค์พระพุทธปีปาสาธุเจ้ามานะพี่น้อง
นั่งลงกันนะครับเด้อ ขอความกรุณาทุกท่านนั่งลงนะครับ